ทางบุญไปเรื่อยๆ
ครับปู่
พอถึงสมมติเรื่องอีนั่งถือไว้อีนั่งการคือถึงฟังเด้อ
ครับปู่
สมมติจะลืม
ครับ
สมมติว่าถวายเงินมือละ90 บาทเนาะ
ครับปู่
สมมติว่าถวาย90 บาท พ่อดีเพิ่งมีกำหนดมันว่า
ครับปู่
กำหนดคือจังได้จังถือเบิกบุญได้ให้ว่าถวายมือละ90 90 90 90ต้นหอดพุ่งได้ลืม
ครับปู่
จนหอดร้านเก่า ร้านเก่าจังเบิกได้
ครับปู่
ได้หอดร้านเก่าเราบัดนี้อีนั่งการเพชรเบิกได้แล้วเด้อว่าค่ะ ขนาดเขาเก็บมือละ90 90 90จนหอดร้านเก่ามันก็ลืม
ขึ้นฮอดล้านเก้าเนาะปู่
เงินบ่มันหลวงหลายหรือ90ได้
ครับปู่
คือได้ลืมถือได้ลืม บ่แพงเลย แต่ว่ามีความสามารถเก็บได้หอดร้านเก้า
ล้านเก้า
ร้านเก้าเนาะ
ครับผม
มันเป็นการขังอาหารอื้อร่างกายเป็นมือโฉกมือหลังมือโฉกมือไม้สุขภาพแข็งแรงสะสมสร้างบุญไปนะลูกนะ ถือว่าเป็นเสบียงบุญของเราไม่มีใครเอาของเราไปได้ เนาะ
ครับปู่
เข้าใจนะลูกเนาะ
ครับ
มันเป็นการขัง อันนี้ของใคร อันนี้ของอึ่งยางนักร้อยขอสะสมสร้างบุญเสบียงบุญไปกับแม่ครู อาหารอึ่งนางหนักน้อยมือโขกมือหลักสุขภาพแข็งแรงสุขภาพจิตแข็งแรงอย่าอ่อนแอ ต่อถูกกับชะตาชีวิตไปเรื่อยๆแล้วลูกเด้อถึงใช้กับถึงหันแล้วนะ รัดคิวบ่ได้หรอกอย่าไปตายแค่เขาเขาก็บ่ให้ตายหรอกเพราะว่าบ่มันคิวกับของ
<laughs>
เนาะ
ครับปู่
บ่ต้องอยากไปแข่งคิวเขาเด้อ ผู้ใดคือตายให้เขาตายไป
<laughs>
ผู้ใดคืออยู่ก็อยู่ต่อไปใช้กรรมใช้เวรต่อไป
ปู่
แม่งบ่อีนักแตงโม
จ้ะปู่ขอเงินแหน่
ขอเงินได้ว่าค่ะใช้เงินบาท
<laughs>
เงินบาทพอบ่อืดก็ได้อีนักแตงโม
ค่ะขากล้องหักแล้วปู่
ดูได้ขันถือเงินพอบ่อึดบ่อยากเลย อีนั่งหนักมาว่าพอเงินในเหรียญเนี่ย บ่มันธรรมดาเด้อเลยคือน้ำแข็งคู่มือได้ว่า
ครับปู่
ค่ะปู่
คือน้ำแข็งบ่ ถ้าพ่อเงินเหรียญพอเต็มดูเหรียญหน่อยๆนะแม่ว่าผู้ใดเอาไป
แตงโมว่าอยากได้ขากล้องใหม่ซั่นขากล้องหักว่าซั่นปู่
ขากล้องหักไปหาตัดเอาหน้าขา
<laughs> งาขาม
ว่าจังบ่เปลืองเรื่อง
งาขามติปู่
ไปตัดเอางาบักขามาให้เป็นงานั่น
<laughs>
แล้วก็เอาฟางมามัดไว้ สมัยเก่าไปร้านอยู่เรื่อย
ครับปู่
ค่ะ
ไปหาชื่อให้มันเปลืองเงินเปลืองข้าวคือหนังเลย ขากล้องกะหักจะหักงอนหนัง บ่ถือเรียกวิ่งไปก็ถือเขาเรียกกันบอก
<laughs>
โอ้อีนั่งแต่งโง่ อีพอเฮ็ดจังไรถือได้ชาทงทางบุญมาแล้วเรื่อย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  เฮ็ดเรื่อยเรื่อยอีพอเรื่อย
ยิ้มบ่ ยิ้มบ่แย่งบ่ดอกปู่
เรื่อย เฮ็ดจังไรกะบ่ได้ว่าซั่น ย่านยิ้มแดงเว้า ก็เรื่อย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 ไป
<laughs> ครับปู่
เอาจังคืออึ้งมั่งแต่โม่มือนี่ว่ะ
ค่ะปู่
ขอค่าอาหารเนาะ
ค่ะ
เพราะว่า บ่ได้ได้พอบ่ได้เลือกได้ เลขในกับบ่ได้ว่าค่ะหวยรัฐบาลก็ไม่ได้ ขอเป็นรายวันได้ไหมพ่อพ่อได้กินหากินถือไปพ่อได้กินข้าวตำมะฮุงมาค่ะ
ปู่
เอาจังคือมือนี่ว่ะ
ค่ะ
ครับปู่
อืนั่งแต่โมเริ่มตั้งแต่คือโมงเช้าเนาะ
ครับ
ไปหอด6 โมงแรง ขอได้พอคือเอาเอื้องว่าค่ะคือให้ไปคือผัวได้ว่าค่ะ เอา19ไป
19ครับปู่
19ขาบ่ตายง่ายไว้
สาธุปู่
เอา19ไป19กับอีหยังอีกพอ เลขพี่น้องกับมือได้อ
ครับผม
พี่น้องจากว่าคำว่าพี่น้องช้องกับถามกับเป็นพี่น้องกันนะ
ครับปู่
เข้าใจเนาะ
ครับ
0กับ1ก็เป็นพี่น้องกัน มันเป็นก็คือเขาเรียกว่าเรียกพี่น้อง
ครับ
เรียนให้มันจบรักถูกเด้อผู้ใดสิเรียนเรียกเรียนเบื่อ
เอาจบแล้ว
คำว่าพี่น้องก็คือ0กับ1 1กับ2
ครับ
2กับ3 3กับ4 4กับ5เห็นว่าเขาพี่น้องได้ลืม
ครับปู่
คำว่าเป่าบางอย่างลืมพ่อถือว่าเรื่องเรียกเป่าให้ฟังเด้อ
ครับผมจบหลักสูตรแล้วเนาะปู่
เรียนให้มันจบรักถูกพ่อถือว่าให้ฟังเวลาเขาเขียน 00-99
ครับปู่
เป็นงั้นเขาเขียนย่อได้ค่ะ พวกเราคนเป่าแปลว่าอย่างสูเป่าแปลว่าอย่างเบิ้ลแปลว่าอย่างเป่ากับเบิ้ลตัวเดียวกัน 00เนี่ยเข้าใจว่าคำว่าเป่า แล้วก็11เขาก็เอิ่นว่าเป่า
ครับปู่
22เขาก็เอิ่นว่าเป่านับตั้งแต่00หอด99เขาเอิ่นเรียกเป่าเข้าใจไหม
ครับปู่
ขั้นว่าเข้าใจเท่าเรียนเลยแล้วลูกเด้อ ว่าต้องเรียนแล้วนั่งเลี้ยงไก่อยู่บ้าน มันเป็นการต้องตกหลักสูตรนะ
ครับ
ทั้งรับมือนี่ว่านี่คือ เลขพี่น้องมือ เลขพี่น้องมือบ่อยากได้หลายตัวก็อยากได้น้อยๆจัดใช่ไหม
ครับ จัดเลยปู่ ครับปู่
จัดโอเคจัดเลย19 เขียนไว้
19 เขียนแล้วครับปู่
19ประจำวันที่2 กย 2565
ครับปู่
อาหารกลางวันวันนี้ของปู่ตามือ19 แล้วก็มี2กับ3
2กับ3
19มือแล้ว18ว่ามือ เอา16ดื่ม16
16
19 16แล้วก็ พอมือเก่าศูนย์มือเก่าศูนย์กับมือแล้วดื่มแล้ว
ครับปู่
มี90มี70ด้วย
70
70กับมือ
ครับปู่
17ไม่ใช่เอาออก
17บ่แม่น
พอ80แมน80กับแมนอยู่
80
90ก็ใช่นะ
ครับปู่
ได้จักตัวแล้ว
1 2 3 4 5ตัวปู่
คือได้หน่อย ไม่หน่อยเอาแถม
แถมบ่ปู่
79
79
แค่นี้จบค่ะ
สาธุครับปู่
เล่นทั้งวันเลยนะลูกนะ
ครับปู่
แต่ว่า อย่าพากันเล่นหลายเด้อลูกเด้อ
ครับปู่
พิจารณาการเล่น ขั้นยุดได้ก็ให้ยุดลูก
ครับ
ยุดได้ให้ยุดเด้อลูกเด้อขี่รถเล่นมันยากมันอันตราย
ครับ หยุดแท่งแม่นบ่ปู่
ต้องยุดลูกยุด
ปู่จ๋าขอ
เราจังเขียนเด้อลูกเด้อ
นี่ของนางกองกอยฝากมา
ครับปู่
ตั้งขางตัวอื้อนั่งก็เห็นบ่ขั้นเบาเรื่องเดือดเดือพอ แจ้งขันแบบนี้บ่ อยากได้พิเศษจังนี้
ครับปู่
อื้อนั่งแก้วก็ได้เนาะ อันนี้ของอื้อนั่งก้องกอยว่ะ
ครับปู่
อื้อนั่งก้องกอย ถามว่าแต่งคายแล้วพ่อขอตัวเดียวนี้อยากได้ตัวเดียวนี้บ่ อยากได้ตัวเดียวนิ่งๆบ่อื้อนั่งก้องกอย เอาทิปไป ตัวเดียวนิ่งๆเอาทิป
10
เอาทิปตัวเดียวนิ่ง
10กับพี่น้องเลยเนาะปู่
ๆงานน่ะเขาจังเอิบพี่น้องเนาะ
ครับ ครับผม
เอาตัวเดียวแล้วอีนั่นก็เอาทิปคือมัดมือมัดเรื่องบ่ ช่วงเขาหาทุ่ม
ซื้อฮอดได้ฮอด5 ทุ่มบ่ปู่
แม่ ทิปตัวเดียวนิ่งๆโอเคเนาะ
ครับผม
แต่ว่าดิวันที่16พอบ่ท่านหายนะ
ครับปู่
บ่ท่านหายเด้อจะพากันคือหลายเด้อ
ครับ
จะไปคือเอื้องมากมาก
ถ้าเอาเลขธูปนำ
ถ้าเอาวันที่16เที่ยวเดียวให้มันเร็ว
ครับ ถ้าเอาเลขธูปนำปู่นั่นล่ะ
เลขทูปวันที่5ก็คือให้รู้
ครับผม
ให้แบบเป็นตัวจักหน่อย
ให้แบบ <laughs> บ่ได้ว่ากันครับปู่
แต่ว่าบ่ได้พาคืนดอกงวด คือกันแล้วก็บ่ได้พา
ครับ
เพราะว่าเลขมันบ่มีหม่องพามายืม
ครับปู่เลขบ่มีหม้องพา
ว่าหนึ่งเป็นหนึ่งหรอดิ
1เป็น1เลย
คันว่าเขียนเลขหนึ่งก็เป็นเลขหนึ่งหรอเด้งวดถึงมา
ครับ
บ่มีหม่องพาเลย
บ่ให้ปิ้นหน้าปิ้นหลัง
บ่ได้ปึ้ง
สาธุปู่
เขียนว่า เขียนว่าหนึ่ง
ครับ
สมมุติเด้อพอถึงสมมุติให้เด้อ
ครับปู่
หนึ่งเป็นหนึ่ง
หนึ่งเป็นหนึ่ง
ห้าเป็นห้าเด้อ
ห้าเป็นห้า
สำหรับวันที่16นี่
ครับผม
แต่ว่าพอบ่ท่านบอกเลย
ครับผม
แต่ว่าขั้นคือเขียนไปเลยเขียนหนึ่งเป็นหนึ่งห้าเป็นห้าเลย
ครับปู่
เขียนเท่านี้บ่ได้เขียนหยังมากมายเลย
ครับ
ถ้าเบิ่งแล้วบ่เชื่อว่ามันสิได้พาบ่
ครับปู่ <chuckles>
งวดนี้บ่ได้พาเถิงแน่นอนคือเขียนให้มันชัดเจนเลย
ครับปู่
บ่มีแอบแฝง งวดนี้เนาะได้ก็คือได้เนาะ
ครับสาธุสาธุครับปู่
ให้ลูกหลานได้เลยเอาช้างรับมือนี่เขียนให้แล้วเนาะเรียบร้อยเนาะ
ครับปู่
คือสิได้กินน้ำบักพร้าวรู้บ่
<chuckles>
บอกเรียกถือแล้วอีพอว่าถ้ามือแรกยังไม่อีกเรื่องขาบเรื่องอีกบ่
ครับปู่
เดี๋ยวจังคุยกันเนาะอยู่เนาะ
ครับ
ขาบเรื่องกันว่ากันมา ป้าดึง
ครับ
เกือบว่ากินบักพร้าวเกือบว่าคือพ่อตัว
อันใดละปู่
แล้วบักเบ้นกันไหมแปลเชื่อไหม
ระบบเบน84 มันปู่
ว่าถือเผาถิ่นว่านี่ก็ได้อยู่นะ
ค่ะ
<chuckles> ครับผม
อย่าลืมลูกนะบักเบิ้งเด้อบักเบิ้งคือถึงบักหันเนาะ
ครับปู่
เอามาจังๆดูจังๆจัก500 บาทดู
ครับผม
แปลชื่อ500 บาทดู
ครับผม
จัดอย่างนี้เลยจัดอย่างนี้เลย
ครับ
อีนั่นก็จัดด้วยจัดจน500มาแบ่งก็พอคนละครึ่ง โอเคว่าอีนั่นก็ก่อน
เอาก็ว่าโอเคท่านปู่
โอเค
ครับผม
ได้เลยจัดเลย500
ครับ
บาท
ครับ
ไปขีดเป๊ะ
84เป๊ะเล่นบ่ปู่
บ่มีผักเป็นงานได้กินน้ำบักข้าวแค่เนาะ
ครับ
อ่ะหมดยัง ให้ลูกหลานมีโชคมีลาภมีโชคมีไม้สุขภาพแข็งแรงทั่วหน้าทั่วตาโชคโชคหมานหมานแล้วลูกเด้อเฮงเฮงรวยรวย
สาธุปู่
กินแล้วยังคิดฮอดพ่อวอ
ครับแอดยิ้มแล้วรวยกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกทุกท่านเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็เป็นวันที่2ครับหลังหวยออกเนาะครับเนาะก็ดีใจยินดีกับ FC ท่านที่เพิ่นมีโชคมีหมานมีโชคมีลาภครับคัน FC ท่านที่ยังบ่มีโชคมีหมานครับก็ สู้ต่อไปครับสู้ต่อไปครับก็สะสมบุญไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวสักมื้อนึงครับบุญกุศลนั้นจะขึ้นมาหาเจ้าของครับผมก็คือปู่ตาปู่ชีปะขาวเฮาโปรดภัย สั่งสอนแล้วก็ โปรดภัยทางธรรมเว้าเรื่องธรรมเรื่องเขาวัดเขาว่าให้พี่พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ฟังได้ชมเนาะครับเนาะครับก็ถือว่าเป็นบุญของชาวโลกเฮาครับก็คือวันที่5เนาะครับเนาะวันที่5ครับแม่ครูเพิ่นก็จะได้ทำพิธีครับ วางศิลาฤกษ์ก็คือยกก็ได้ครับคือว่าวางศิลาฤกษ์ก็คือจะเป็นพิธียก คันมันเฮ็ดบ้านก็ยกเสาเอกเสาโทก็ว่าได้เนาะครับเนาะวางศิลาฤกษ์ก็ จะเริ่มสร้างท้าว กูเวนครับปางเทพเนาะครับเนาะท้าวกูเวนครับจะคู่กันกับองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณอยู่หน้าประตูนรกสวรรค์เนาะครับเนาะครับกะ FC ท่านใดครับอยากร่วมบุญสร้างบุญกับ ปู่ตาปู่ชีปะขาวเฮาครับก็ค่อยโทร ทักทางไลน์มาครับก็ได้นะครับเนาะค่อยร่วมบุญครับผมครับอันนี้ก็บอกบุญครับสำหรับ <coughs> พ่อแม่พี่น้องครับรอคอยตัวเลขฮานอย หรือฮานอยมื้อนี้หรือว่าอาหารกลางวันหรือว่าสปป.ลาวครับมื้อแลงครับเป็นจังไดครับเมื่อคืนนี่เป็นไงครับ ลาวยังครับออกเมื่อกี้นี่ออกเตรียมมาได้ครับเด้อทะเบียนรถแอดยิ้ม06ก็ออกอีกแล้วครับอิหยังก็ไอ้79ก็ออกแล้วครับอิหยังลาวสตาร์หรือลาวยังออกเมื่อกี้นี่ครับของต่างประเทศครับ FC ครับที่ <coughs> ครับ06นี่ออกดูดูพี่น้องทะเบียนรถของแอดยิมเนาะครับเนาะกะพิจารณาดีๆมื้อนี้ครับเพื่อประการเสียเวลาครับทั้งช่องทั้งหอครับก็ได้ทำการขอทำพิธีไอ้ขอตัวโชคขอหมานนำปูเนาะครับเนาะปูก็บอกว่าครับวันที่5ครับเป็นมื้อสันวันดีวัน ยกศิลาฤกษ์ครับพ.ศ. 2565นะครับเด้ออันนี้เป็นพ.ศ. ครับพ.ศ. 2565ครับกับบ่แน่บ่นอนครับสำหรับ ครับผม กับ90นะครับเนาะเอาง่ายๆแล้วครับฮานอยมื้อนี้90 70 80 10ครับผมแล้วก็23 16 79ครับก็อย่าลืม84ครับกับ10นี่ครับปูไห้นางกองกอยว่ากินได้เบิดมื้อนะครับเด้อ10นี่ครับ10มื้อนี้กินได้เบิดมื้อครับผมแล้วก็ <coughs> ปูก็บอกว่า อย่าลืมครับเลขพี่น้องมื้อนี้พี่น้องเด้อยิ้มเด้อสันปูว่าอย่าลืมพี่น้องเด้อครับเด้อพี่น้อง FC ก็คือจุงจักเนาะครับเนาะสายเสี่ยงโชคครับก็ว่าเป็น01 02 03 04จังซี่นะครับครับผมครับอย่าลืมเลขพี่น้องครับเฮากดFC ที่เพิ่นเคยนั่นเพิ่นก็จะรู้จักอยู่ครับผมครับสำหรับเลขพี่น้องนะครับเนาะครับก็23จังซี่ครับก็อย่าลืม23 16 79 80 70 90 10จังซี่นะพี่น้องอย่าลืมเด้อตัวสุดท้ายครับก็คือ84คำว่า84ครับ84 84นี่ปู่บอกว่าซื้อ500 500บาทเลยยิ้มว่าซั่นว่า500บาทเลยเด้อซั่นว่า84ซื้อ500บาทก็พิจารณาดีๆพี่น้องเข้าเต็มๆพี่น้องปู่ว่าแล้วก็15ปู่ว่าคันได้บอกเลขเด้องวดนี้ครับปู่ว่าคันได้บอกเลข ครับ ปู่บอก1เป็น1 5เป็น5ว่าซั่นว่ากะพิจารณาดีๆ1เป็น1 5เป็น5ส่วนฮานอยนะครับเนาะฮานอยกับปู่บอกว่ายิ้ม เหยียบลืมบอกว่าซั่นว่า พอสัจเจสันน้ำบักพร้าวแล้วครับ ซื้อเอาเลยหมายเลขรถบักเบนซ์ว่าซั่นว่า84ตัวเดียวโคโล ขึ้นไปเลย500บาทว่าซั่นว่ากะพิจารณาดีๆเด้อพี่น้องเด้อครับอันนี้อาจจะเป็น3ตัวตรงๆก็ได้ซื้อให้ว่า84ครับ FC ท่านจะไปลงทุนเนาะครับเนาะกับฟังดีๆพิจารณาคักๆครับ FC ได้เบิ่งคลิปนี้แล้วครับก็ขอให้โชคๆมันๆลำๆรวยๆครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาจับอันใดก็ให้เป็นเงินเป็นทองอย่าค้าขายก็ให้เห็นกำหลอกกำไรเนาะครับเนาะเห็นอันใดก็ สมหวังทุกประการครับแอดยิมก็ขออวยพรให้ FC ทุกท่านโชคๆมันๆลำๆรวยๆครับคิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทองครับคิดอันใดก็ให้สมหวังทุกประการนะครับเด้อสำหรับการถ่ายทอดสดคลิปนี้แอดยิมจะขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้ก็ขอ FC ทุกท่านครับโชคๆมันๆสวัสดีครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเด้อการถ่ายคลิปแอดยิมจะขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้ก็ขอ FC ทุกท่าน โชคๆมันๆครับ นอนหลับให้พ่อเงินเตือเมินงอนตื่นให้พ่อเงินแสนครับก็ขอให้บารมีปู่ชีปะขาวปู่ตานะครับเนาะดลบันดาลให้ FC ทุกท่านบ่ว่าจะมาเดินทางมาสักการะกราบไหว้ปู่ตาปู่ชีปะขาวเฮาก็เดินทางมาด้วยความปลอดภัยเฮ็ดอันใดก็ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยครับสำหรับคลิปนี้แอดยิมขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้ก็ขอสวัสดีครับ